โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ดงใต้ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ออกจากพระธาตุศรีโคตรมาไกลเติบ
ฮอดแล้วว่าได้แล้วบ่ค่อยนั่น
ออกจากธาตุศรีโคตรมาจักหลักต่อ
กะมุ่ง 10 กว่าหลักแหละ
10 กว่าหลัก โอ้ มาละ เข้าไปวัดก่อนบ่
เออ เข้าวัดก่อน เข้าวัดก่อน
วัดโพธิคำพัฒนาราม มาแล้ว ปื๊ด ลูกมาแล้ว เข้าไปวัดก่อน มาถึงแล้ว วัดครูบาพรเตรียมต้อนรับ โอ้ ครับ นมัสการข้าน้อย
อยู่ดีมีแฮง ก็กันแล้วจะนั่งรถสบายเลยแหละ
คือบริเวณวัด ถ่ายวิดีโอลูก
พระอาจารย์พ่อเนี่ยรู้จักแล้วบอกว่า รถคันม่วงๆ นี่แหละ ยังบ่ได้กินแล้ว เอาออกจากได้แล้วมาเลย มานำหลัง
เพิ่นกำลังสื่อสารกับลิงน้อยครับ ปู่ มันกินบ่ครับ ไหนมันกินน้ำแดงอยู่ <laughs> บาดนี้ออกจากวัดแล้วเฮาก็จะเข้าแจกของโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ดงใต้เนาะ ที่พระอาจารย์พรเพิ่นฮ้องขอ
อันนี้บ่
แม่นครับ ไปยังอันเมตตาจากหลวงปู่ภูพานมาให้ โอ้ เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นถึงถ่าละ
โอ้ เห็ดไม้นี่น่าขนไปบ้านเราเนาะ
ไม่เปื่อย เทื่อแรกเพิ่นมายาม เอาเครื่องลงมา เอา
คณะท่าน ผอ. เพิ่นได้เตรียมต้อนรับ โอ้ เพิ่นเตรียมต้อนรับถ่าได้โดนแล้วบ่ เพิ่นถ่าโดนแล้วบ่ นัดกันบ่ายโมง ตอนนี้โรงเรียนปิดบ่ครับ
โรงเรียนปิดแล้วก็บุญธาตุมื้อนี้
บุญธาตุเนาะ โอ้ ตอนแรกมันแห่ต้นดอกเผิงตอนแรกนะ แล้วจากนี้เพิ่นก็จะไปแห่ดอกเผิง เพราะว่าธาตุศรีโคตรอยู่บ่ไกล จากนี้ไปไม่ไกล
ใครเอาตัวใด อ่ะ มรกตตัวใดเอาลง
ของอยู่ท้ายรถ เดี๋ยวขนของลงก่อน อุปกรณ์การกีฬา ก็วอลเลย์บอล ในกระสอบก็แม่น
มานั่งนะ เจ้าคือบอกมา
หมากฟุตบอล
มาเก็บเบิ่งจังว่าสิใช้บ่เพิ่นสิมอบเลย
สูบลม
เครื่องสูบอัตโนมัติ
เครื่องสูบอัตโนมัติเนาะ พอแต่สิสูบมาก่อนหน้านั้นมันเปลืองพื้นที่ในการขนถ่าย
ซื่อๆ นี่ เนี่ย เอาคือเอาบัด เสียบเอาแล้วก็กดตัวนี้ กดตัวกลางมันน่ะ
แกะพลาสติก
เต็มๆ จักหน่อยแล้วก็กดตัวนี้ก็ดับ สตาร์ทไฟ จังซี่
ไปไว ไปไว ไปไว
ตั้งอุปกรณ์เด้อ
เออ นี่ละมันก็สิดับ เอาบดออก
เดี๋ยวเราจะเอามาให้เดี๋ยวผู้ใต้ เออ เอามาให้
โอ้ นักเรียนมาแล้ว นักเรียนมีทั้งเบิดจักคน
500 ปลาย
500 ปลาย แม่น แต่มื้อนี้หยุดเอาบุญธาตุวะ
มันเป็นมีงานแน่เนาะ มันก็เลยบ่นะ
มีเอาบุญธาตุเนาะ
มาส่วนนี้ มาส่วนน้อยที่สุดเลย มา
ว่ามันเพิ่นปิดเทอม ฮอดไอ้ ม.ใด
ม.7
ฮอด ม.7 ม.1 ฮอด ม.7
อันนี้ ม.1 ได้
บ่ ม.1 ม.1 โอ้ ม.1
เอ้ย นักเรียน ม.7 นี่
นี่นักเรียน ม.7 เนาะ โอ้
สาว ม.7 นี่สี่
สาว ม.7 มาหน่อยแท้ สาว ม.7
มาเท่านี้เลย
สาว ม.7 ก็ไปบุญธาตุพนมหมดแล้วมื้อนี้
อ๋อ ไปบุญธาตุบ่ ครับ แต่มันไปบุญธาตุพนม บ่แม่นธาตุอันศรีโคตรติ
เขาเจ้าแห่ปราสาทผึ้ง
อ๋อ
ผู้อำนวยการโรงเรียน มศ ดงใต้ที่เคารพและฮักแพง เพื่อเป็นการยั่งยืนคืนอีกเทื่อหนึ่ง ในนิมิตหมาย และก็ได้กะวาจาแต่เหิงแล้วหั้นเนาะ แต่มื้อนี้เกิดเป็นความจริง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานธาตุเมืองเก่าเปิดปีท่องเที่ยวแขวงคำม่วนแน่ กะซั่นมื้อนี้เป็นโอกาสดีทั้ง ພະອາຈານມໍລະກົດ ພ້ອມຍາດໂຍມທີມງານຂອງເພິ່ນທີ່ເດີນທາງມາຈາກສະກົນນະຄອນ ທີ່ໄດ້ນຳເອົາປັດຈຸປັດໄຈມາແບ່ງເບົາຄວາມຮັບຜິດຊອບໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານເຂດ ພີ່ນ້ອງໃນເຂດດົງໃຕ້ທີ່ຂຶ້ນກັບນີ້ເນາະ. ກະຊັ້ນໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມໃນພິທີມອບເຄື່ອງອຸປະກອນກິລາຫຼັກໆເນາະ ເພິ່ນວ່າມາທົດລອງເບິ່ງຄັ້ງທຳອິດບໍ່ໃຫ້ລາບ ຄັນຖ້າຕໍ່ໄປຍັງຂາດແຄນຫຍັງປະສານກັບເພິ່ນເນາະ ທາງພະພອນປະເສີດເພິ່ນແຫຼະ. ກະເຂົ້າຮ່ວມໃນນີ້ມີພະມໍລະກົດທີ່ເດີນທາງມາຈາກສະກົນນະຄອນນີ້ ຜູ້ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ດຽວເຊີນນະມັດສະການພະອາຈານລຸກ ຢືນໃຫ້ເພິ່ນ ໃຫ້ໂຮງຮຽນຮູ້ຈັກແດ່ນີ້ ພະມໍລະກົດນີ້ ແລະກະພ້ອມທີມງານພະພອນປະເສີດ ແລະກະທັງຄະນະພັກຮາກຖານ ຜູ້ອຳນວຍການ ທ່ານ
ໄປຫາຫຼວງปู่ພູພານ ເພິ່ນກໍໄດ້ມອບຕາມໃບສະເໜີທີ່ຂຽນໄປ ບໍ່ອັນນະ ເພິ່ນກໍວ່າໄປເບິ່ງສາກ່ອນວ່າຊັ້ນ ມີຫຍັງກໍຈັ່ງໄປຢ້ຽມໄປຢາມລາວ ຮອດວັດຮອດວາ ຮອດໂຮງຮຽນສາກ່ອນ ຖ້າມີຫຍັງກໍຈັ່ງສະເໜີໄປຍັງຫຼວງปู่ພູພານອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ອັນທີ່ມາຢູ່ດຽວນີ້ນະ ກໍນຳທີມມາ ອາຈານມໍລະກົດເປັນຜູ້ນຳທີມມາ ຜູ້ເວົ້າຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍອັນນີ້ ອັນຜູ້ແລ ອັນນີ້ເອີ້ນຜູ້ແລ ເປັນພະເດ້ ບໍ່ແມ່ນເນນນ້ອຍ ພັນສາກໍເກືອບ 20 ແລ້ວລະ. ອັນນີ້ພະອາຈານສຸວິດມາຈາກອິນເດຍ ລາວຢູ່ນຳກັນນັ້ນລະ ເພິ່ນກໍມາແຕ່ອິນເດຍ ເພິ່ນໄປຈຳພັນສາຢູ່ອິນເດຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມນຳກັນ. ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ອີກຜູ້ໜຶ່ງ ຄືຜູ້ພອນສາ ພໍ່ພອນສານີ້ເປັນພາລະຮັບຕະຫຼອດເລີຍ ໄປມາຍາມໃດກໍຕ້ອງໄປແລ່ນໄປຮັບຢູ່ດ່ານ.
ຮຽນຕັ້ງແຕ່ຢູ່ ມ.3 ໂຮງຮຽນນີ້ໄດ້ເຂົ້າຮຽນຕັ້ງແຕ່ ມ.3 ຕັ້ງແຕ່ເປັນຈົວ ຈົນຈົບ ມ.7 ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້ສອງຊັ້ນນີ້ເນາະ ທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ ເມື່ອກ່ອນເປັນຝາໄມ້ສານ ເອົາແອ້ມເອົາເນາະ. ສະໄໝຮຽນມີແຕ່ ມ.3 ມ.4 ຢູ່ນີ້ ເປັນຝາໄມ້ຢູ່ໃດ໋ ຫຼັງຄາມຸງສັງກະສີ ບໍ່ມີຝາປູນແມ່ອອກ. ສະໄໝຮຽນ ມ.3 ເວລາຝົນຕົກຟ້າລົມນີ້ ໂອ້ຍ ແສນຍາກແສນລຳບາກ ຝົນກະຮົ່ວ ຮຽນນຳຍ້າຍນຳປຶ້ມກະໄດ້. ມາປັດຈຸບັນນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ຄວາມຈະເລີນເຂົ້າມາ ໂຮງຮຽນກໍໄດ້ຫຼັງໃໝ່ ຖືວ່າງາມຂຶ້ນຫຼາຍ. ສະນັ້ນ ຄະນະສົງໃນເຂດດົງໃຕ້ນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ປະກອບສ່ວນກະຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ໃນໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້. ສະນັ້ນມື້ນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳຄະນະພະອາຈານມໍລະກົດ ພ້ອມຄະນະສົງ ແລ້ວກໍພ້ອມຄະນະຍາດໂຍມ ທີ່ເດີນທາງມາຈາກຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນ ທີ່ໄດ້ເສຍສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າເນາະ ທີ່ໄດ້ນຳອຸປະກອນກິລາຕ່າງໆ ເປັນໝາກບານ ເປັນກະຕໍ້ ເປັນເຄື່ອງນຸ່ງ ຊຸດກິລາ.
นิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้
ตากล้องสายยา ตากล้องการเขียน
เป็นการมอบใบย้องยอ ใบย้องยอของไผแด่ครับ
นะ จั่งว่ากันดอก
จักว่าเลย จักขะน้อยแปลถืกหรือแปลผิดแหละ เอาแนวใดก็แปลเอา คันผิดอันนั้นแม่นพระมรกตได้เว้ากับขะน้อยเด้อ
โอ้ อันนี้ครูบาพรประเสริฐ มาเอา
นี่ เอ้ย
เอ้ย บ่ได้ บ่ได้
ไป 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 ไป
นี่คือรับใบเสนอ หนังสือเสนอ อันไหนครับเนี่ย
กินน้ำให้นิดนึง
ครูบามรกตกำลังรับหนังสือเสนอจากท่าน ผอ. ในวาระต่อไป ให้หลวงปู่พิจารณา ไปก่อนเด้อ ท่าน ผอ. ตั้งแต่มาใหม่เจ้า
ไว้เด้อ เดี๋ยวถ้า